สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำกินง่ายๆกับ All Kitchen นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาทำเมนูอะไร วันนี้ขอเป็นเมนูแซ่บๆแล้วกันนะคะเพื่อนๆ เมนูกุ้งมะนาวนั่นเองค่ะ ทำกินง่ายๆเลยนะคะ ไปค่ะไปดูวิธีทำกันเลย วันนี้ออใช้เป็นกุ้งแชบ๊วยนะคะเพื่อนๆ ใช้ประมาณอยู่ครึ่งกิโลค่ะ ก็เลือกเอาตัวใหญ่ๆหน่อยละกันนะคะ จะได้อร่อยเนาะ ทำความสะอาดกุ้งให้เรียบร้อย มาดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราจะใช้กระเทียมสับ พริกจินดาแดงสับ มะนาว แล้วก็ผักชี ส่วนเครื่องปรุงก็จะเป็นน้ำปลา น้ำตาลนะคะ นำกุ้งมานึ่งในหม้อนึ่งไฟแรง ห้านาทีนะคะเพื่อนๆ ปิดฝานึ่งไว้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมาทำน้ำยำกันก่อน ก็คือบีบมะนาวนะคะ ใส่ลงไปในชามผสม ต่อจากนั้นใส่กระเทียมสับ พริกสับ เพื่อนๆจะใช้เป็นพริกขี้หนูก็ได้นะคะ ถ้าเป็นพริกขี้หนูก็จะเผ็ด แต่ว่าปริมาณที่เราใช้เราขึ้นอยู่กับความชอบของเราเลยว่าเราจะชอบเปรี้ยวขนาดไหนเผ็ดขนาดไหนนะคะ วันนี้ออใช้เป็นน้ำตาล แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาใช้อยู่ประมาณสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ส่วนน้ำมะนาวหรือกระเทียมพริก เพื่อนๆลองชิมดูก็ได้นะคะว่าเผ็ดพอใจหรือยัง เปรี้ยวพอใจหรือยังนะคะ ถ้าเราพอใจกับน้ำน้ำยำแล้วล่ะ เราก็โรยผักชีได้เลยค่ะ นี่ค่ะ กุ้งสุกพอดีเลย ห้านาทีนะคะ จากนั้นเราจะนำกุ้งออกมาข้างนอก แต่ว่าตัวน้ำที่เราได้จากกุ้งนึ่งเราจะไม่ใช้นะคะ เอาแต่ตัวกุ้งอย่างเดียวนะคะ จากนั้นก่อนจะเสิร์ฟเราจะตักน้ำยำราดลงไปบนตัวกุ้งค่ะ ราดลงไปเลยเลยนะคะ เมนูนี้นะคะเพื่อนๆจะให้อร่อยก็คือกุ้งต้องสดนะคะ เพราะว่าเรานึ่งแป๊บเดียวน่ะกุ้งสดจะหวานมาก แล้วก็ทานกับผักนะคะ ก็จะใช้เป็นแตงกวา เป็นผักคะน้าที่เราจะไปแช่น้ำแข็งให้เย็นแล้วมันจะกรอบ แล้วมาทานกับเมนูนี้เข้ากันมากนะคะ หลังจากที่เราตักน้ำยำใส่เรียบร้อย ให้โรยผักชีที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้เมนูกุ้งมะนาวแซ่บๆ เอาไว้เป็นกับแกล้มกับข้าว เมนูทานเล่นก็ได้นะคะอ๋อขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ออด้วยนะคะ